เหรียญเสมาเสือนอนกินพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง องค์นี้เป็นเนื้อทองแดง ปีพ.ศ. 2566 จำนวนการสร้าง 5,000 องค์ องค์นี้หมายเลข 2500 เสือนอนกินวันที่ 9 เดือน 9 ปีขานวงเล็บปีเสือ เลิกงามยามดีใน 120 ปี เข้มขลังสง่างามอย่างที่สุด ตำนานที่ยังสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวท่านเอง พิธีพุทธาภิเษกพุทธาภิเษกอย่างเข้มขลัง ปาณีตครบถ้วนทั้ง บุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ด้วยเมตตาบารมีสูงไม่มีประมาณ จากพระเดชพระคุณพระอาจารย์ต้อมที่ช่วยสงเคราะห์ให้เป็นที่พึ่งอันเกษมแก่พุทธบริษัททั้งหลาย พุทธคุณรอบด้าน พระอาจารย์ต้อมท่านสำเร็จธรรมขั้นสูง ด้วยบารมีถึงพร้อมทุกด้านทั้งปริยัติปฏิบัติ ปฏิเวท เมื่อท่านได้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาสูงถึงเพียงนี้ แล้วพระพรหมพระอินทร์เทวดาก็ย่อมร่วมอนุโมทนากับท่าน มากมายนับไม่ถ้วนทำให้เข้าใจได้อย่างไร้ข้อกังขาว่า วัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิต ปลุกเสกนั้นย่อมจะมีเทพพยดาคอยปกปักรักษาอยู่เสมอ เมื่อเราท่านได้นำไปอาราธนาบูชาให้เป็นอนุสติ ทั้งพุทธานุสติธรรมานุสติ สังฆานุสติ แล้วนั้นก็เป็นส่วนสำคัญ ให้ได้เข้าถึงความดีอันสูงสุดได้ตามใจปรารถนาอย่างถ้วนถึง ถือว่าเป็นเหรียญ ยอดนิยมอันดับหนึ่งของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงเลยนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงเสมานะครับ ด้านหน้าก็จะปรากฏรูปพระอาจารย์ต้อมลักษณะนั่งนับประคำภาวนาอย่างเข้มขลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเสือนอนกินนะครับนี่ครับ ด้านตรงนี้ก็จะเป็น ยันครูของพระอาจารย์นะครับ ก็จะต่อโค้ดกำกับบริเวณนี้1ตำแหน่ง แล้วก็จะต่อโค้ดเป็นรูปตัว M แล้วก็เป็นวงกลมนะครับ องค์นี้ตอกหมายเลข 2500 นะครับนี่ครับ องค์นี้เนี่ยสภาพสวยๆแดงๆเดิมๆนี่ครับ ไม่ผ่านการใช้การบูชามีกล่องเดิม เลี่ยมตลับอิตาลีกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับสวยๆเดิมๆนะครับ